วันหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ เด็กๆก็จะมาที่สวนกัน ตรงนี้นะคะ พี่น้ำ วันนี้อากาศเป็นอย่างไร หนาว ผิงไฟไหมอุ้ยน่ารักจังเลยน่าหนูมะลิดูมารู้ ผิงไฟจ้า เด็กๆก็ชอบธรรมชาติ สวัสดีค่ะ ช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่มาอีกแล้วนะคะ กับสวนเกษตรผสมผสานนะคะ ข้าวโพดของเรา ต้นโตๆแบบนี้นะคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ เรายังปลูกกันอยู่นะคะ สลับหมุนเวียนกันไประหว่างมันสำปะหลังกับข้าวโพดนะคะ รอบนี้ปลูกข้าวโพดนะคะ ฝักนะคะ ออกมาคู่เลยนะคะนี่ นะคะ สำหรับข้าวโพดของเราผืนนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะนู่นมันสำปะหลังนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็ ปลูก ทุเรียนนะคะ ไม้ยืนต้นของเราที่เราปลูกเป็นโคกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ กล้วยด้วยเพราะบ้านเราทำกล้วยฉาบนะคะ สร้างรายได้นะคะ ที่ขาดได้คือกล้วยนะคะ แล้วก็กล้วยตากนะคะ ทุเรียนของเรา ที่เราปลูก ด้านนี้ก็เป็นทุเรียนของพี่ฝนนะคะ ที่พี่ฝนปลูกไว้ พาไปดูต้นทุเรียนนะคะ อายุ7 เดือนนะคะ อายุ7 เดือนนี่นะคะนี่ ต้นนี้ เราก็จะมีการซ่อมด้วยนะคะ เดิมเราปลูกแบบนี้ชั้นใน ต้นไหนที่เขาไม่แข็งแรง เราก็จะมาซ่อมแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะได้แบบนี้เลย ทั้งหมดบริเวณนี้นะคะ ที่เราปลูกทุเรียนและกล้วยนะคะ สำหรับเกษตรผสมผสานของเรา เราก็ยัง ทำกันเรื่อยๆอยู่นะคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เราก็ยังเป็นรายได้ สลับหมุนเวียนกันไปนะคะ120 วันเราก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว วันนี้พี่ฝนก็ หาแม่ชมนะคะ อันนี้คือระบบน้ำของเรานะคะ ระบบน้ำของเราเป็นระบบน้ำหยดนะคะ ระบบน้ำหยด ที่เรา ให้กับข้าวโพดของเราและก็ มันสำปะหลังของเรา การปลูก พืชหมุนเวียนแบบนี้นะคะ ก็อาศัยว่าเป็นอาชีพหลักของเรา มันสำปะหลังแล้วก็ให้ นี่นะคะ ยกร่อง นี่ยกร่องแล้วก็ใส่สายน้ำหยดนะคะ อันนี้คือโคกทุเรียนของเรา ดูระบบน้ำนิดหนึ่งนะคะ เราก็ต่อสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ สปริงเกอร์ แบบนี้นะคะ สปริงเกอร์ นี่ สลับให้พ่นน้ำออกมานะคะนี่แบบนี้กำลังออก ยอดเลยนะคะนี่ทุเรียนของเรา สำหรับ เนื้อที่ บริเวณผืนนี้ของเรานะคะทั้งแปลงเลยค่ะ40 กว่าไร่นะคะ ก็แบ่งปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังปลูกทุเรียนแล้วก็ ไม้ผลอีกนานาชนิดนะคะที่เราปลูกไว้ฝั่งกันนู้นนะคะ วันนี้พี่ฝนก็พาเดิน ดูช่องนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม ช่องดินน้ำลมฝน เรื่อยๆนะคะก็จะเห็นว่าพี่ฝนทำอะไรกันหลากหลายมากเลยนะคะ อันนี้เราก็จะปลูกทุเรียนด้วยนะคะนี่ดูนะคะนี่ ทุเรียน ก็ปลูกตรงร่องน้ำ เราปลูกแบบ ไม่คิดอะไรนะคะ ก็ดูแลกันแบบธรรมชาตินะคะเราทุเรียนเขาบอกว่าปลูกยากก็ยากจริงๆนะคะแต่เราอาศัยว่าปลูกแล้วอันไหนรอดก็คือรอดอันไหนไม่รอดเราก็ซ่อมกันไปนะคะเอามาปลูกใหม่ แล้วแต่ว่าเราจะเอา ต้น ขนาดเท่าไหร่นะคะก็มี80มี100มี150เล็กใหญ่นะคะ ปกติเราจะเอาทุเรียนต้นละ100นะคะมาปลูก ก็จะประมาณนี้ นี่ พริก ฝนก็พาเลาะๆมาดูนะคะนี่ จะไปดูทุเรียนที่เราปลูก ทุเรียน นี่ประมาณ1 ปีนะคะนี่ต้นนี้ดู ก็ใหญ่ใช้ได้นะคะ ร่องนี้ทุเรียนทั้งหมดเลยนะคะวิ่งไปนู่น นู่น ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสวนเกษตรของเรา ถ้าสนใจชอบการทำเกษตรแบบเราก็ติดตามช่องดินน้ำลมฝนของเราเรื่อยๆนะคะหรือย้อนดูวิดีโอของเราก็ได้นะคะเรามีการทำ อาชีพหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ มาดูข้าวโพดที่เราเตรียมพร้อมจะหักนะคะ เท่าไหร่เนี่ยอายุกี่วันแล้วเนี่ย ดูข้าวโพดเรา
วันที่สองนี่ก็110
110 วันวันที่2 นี้
ตอนนี้ 108เนาะ
เราจะเกี่ยวกันวันไหน
เสาร์ อาทิตย์ที่ห้า
วันอาทิตย์ที่ 5นะคะดูข้าวโพดเราไหนดูที่พี่น้ำพามาดูข้าวโพดหูพันเดิมไหมเนี่ย
วันพุธ ใช่339
139โอ้
โอ้น้ำข้าง ข้างเลย
เราเว้นไป รอบหนึ่งเนาะที่เราปลูกมันเนาะดูพี่น้ำหักมาทำไม
หักไปจะไปเห็ดประดู
เนี่ยเอามาดูที่มาโชว์ที่ หักเลย
เอาไว้เดี๋ยวมันจะนั่นชื่อมันจะเป็นนั่น
ตอนนี้ข้าวโพดเราก็ตกอยู่ที่กิโลละ8 บาทเนาะช่วงนี้เนาะแต่วันที่5เราไม่รู้ว่าจะกิโลเท่าไหร่จะขึ้นหรือลงเราไม่รู้ แต่รู้ว่าเราได้แน่ๆข้าวโพดเรา ฝักยังใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะคะนี่ วันนี้ก็พามาดูข้าวโพด110 วัน กับพี่น้ำ นี่ก็เที่ยวหาแกะไป
แกะ
จะดู ไหน พี่ลม พี่ลมกับพี่น้ำ พามาดูข้าวโพดไหน ข้าวโพดฝักใหญ่ๆจะดูก่อนว่า ไม่ ถามว่าฝักใหญ่ฝักใหญ่แต่ก็ไม่เหมือน แรกๆนะ อันนั้นอะไร
ตกเกเข้ามา
อ๋อ ข้าวโพดเราแรกๆเลยคลิปแรกๆที่เราเคยให้เพื่อนดูนะคะ ข้าวโพดน่ะจะกำไม่รอบ มือนี้ไม่รอบแต่ครั้งนี้ก็ยังประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ
ดูเนาะวันนี้
ดูสองคนพี่น้อง พี่ลมกับพี่
วันที่ 31 31 1 2 3 4อุ้ยตั้ง5
น้ำ
วันต้องแห้งแล้วแหละ
5 วัน
ตัวนี้ปูน้อยมันหางกระโพดอีกแหละ
อัน นี้คือการตรวจสอบสภาพ ความแห้งของข้าวโพดโดยการ กิน
มันจะขี่ฟองอะไรคือ <laughs> ฟองจริงๆเลย ขี่ฟองไง
ตูน ปูมันหักออกมาดิน่ะมาชิมมันน่ะมันใช่เรื่องไหมนี่
สองฟัก
ดีใจใหญ่เลย ตัวละสองฟักสองฟัก
เองลูกระเบิดอะไรมันมาอยู่ในป่าเองเนี่ย
ดู
มันไม่แตกหรอวะ
นี่เจ้าของคนดูแลสวนข้าวโพดเรา จนสงสัยน่ะอันนั้นอะไรน่ะ นั่นน่ะขวดน่ะ
ไล่นก
อ๋อมาไล่นกนกมันชอบกินของเรานกอะไรที่มันกินเนี่ย
นกแขกเต้า
นกแขกเต้า พี่ปาล์ม ลูกพี่น้ำนะคะ มาช่วยแม่ เก็บ สวัสดีปาล์ม เก็บสายน้ำหยดใช่ไหม
ครับ
ลากอย่างนี้ใช่ไหมมันก็มาสุดเลยใช่ไหมนาย
ใช่
เก็บกันอย่างนี้
อะไรวะแม่ตัด
เก็บสุดๆเลยนะเก็บตรงนู้นเลยแล้วก็มัดอย่างนี้อันนี้เขาเอาไปใช้ใหม่ได้ไหม
ได้
เอาไปใช้ได้นะคะนี่ก็มาเก็บกัน วันนี้พี่ปามาช่วยแม่นะคะ ดูข้าวโพดเราข้าวโพดไม่งามแท้ เก็บมาจากนู้น เดี๋ยวก็จะเกี่ยวแล้วนะคะสำหรับข้าวโพดเรา ดูอันนี้ คือเสามันใช่ไหมนายเนี่ย ที่เขาปักไว้ใช่ไหมเป็นเสาเนี่ยมัน หลักน้ำหยดเนี่ยเราก็จะเอามาเอาออกเอาไว้ใช้อีก รียูสได้นะคะนี่ แบบนี้เลย อันนี้พ่อน้ำมาให้กิน สงสัยจะได้กินน้ำด้วยพี่ฝนนี่หิว ไร่มันสำปะหลังเราก็ ทำนะคะ วันนี้เราก็มา ถอนแล้วจะพามาดู <coughs> หัวมันนะคะ หัวมันสำปะหลังของเรา กอหนึ่ง แบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่ ก็สำหรับสวนเกษตรผสมผสานของเรานะคะ เมื่อกี้นะคะไร่ข้าวโพด เราก็มีการเก็บเกี่ยวแล้ว อันนี้รอบนี้เราก็มาเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังนะคะ นี่ คนงานเราใช้รถในการ ขุดถอนนะคะ เป็น อาชีพหนึ่งนะคะ ที่เราทำหมุนเวียนกันไปนู้นคือไร่ข้าวโพดเรา ที่เราเกี่ยวแล้ว อันนี้ก็มันสำปะหลังฝั่งนี้มันสำปะหลัง เดี๋ยวอันนี้เมื่อเราขุดถอนแล้วเราก็จะใส่ข้าวโพดต่อนะคะ เป็นเกษตรหมุนเวียน เป็นเกษตรหมุนเวียน อันนี้คือรถขุด อันนี้คือรถขุดมันนะคะ จะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้นี้ก็เป็นที่เราดูกันคือเป็นรถ เกี่ยวข้าวโพด เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสวนเกษตรผสมผสานของ ไร่ดินน้ำลมฝนนะคะ เราก็จะทำหลากหลายกันนะคะ หมุนเวียนกันไป เพื่อให้มี รายได้เข้ามา ตลอดทั้งปีนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ อันนี้ รถ10 ล้อก็มาพอใส่ เลยนู่นไปก็จะเป็นสวนทุเรียนของเรา ฝั่งกันนู้นก็จะเป็นสวนฝรั่งของเรา อันนี้ก็จะเป็นพืชทางเกษตรปลูกกะเพรา เอาไว้ไปส่งร้านอาหารตามสั่งนะคะ สวนเกษตรผสมผสานของ ครอบครัวเรานะคะ ก็จะทำหลากหลาย เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ เข้ามาแวะชมกันนะคะ มะละกอ นี่กะเพราเราเก็บไป ขายให้อาหารตามสั่งนะคะ บริเวณนี้ มาดูร่องรอยการเก็บ กะเพรา เราก็จะตัดก่อน